สวัสดีครับพบกับผมหมอยนต์นะครับในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงรายวันนะครับดวงประจำวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2567 นะครับเป็นดวงของผู้เกิดทั้ง 7 วันเกิดนะครับ เป็นดวงกว้างๆนะครับไม่ได้เฉพาะเจาะจงเป็นดวงส่วนตัวคำพยากรณ์ที่อ่านออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรือทั้งหมดอาจจะไม่ตรงกับผู้ใดเลยที่เข้ามารับชมรับฟังก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับขอให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนั้นหมอยนก็ขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้สิ่งที่ดีๆทั้งหลายหลั่งนั้นนะครับจงบังเกิดขึ้นจริงกับทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไว้ในคลิปนี้อะไรผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ผู้ที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ พลังดวงของท่านในวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นทิศทางของความสดใสนะครับกับความสำเร็จความเจริญเติบโตรุ่งเรืองในอาชีพหน้าที่การงานธุรกิจของท่านนะครับที่มีอย่างต่อเนื่องนะครับท่านมีศักยภาพในการบริหารสูงนะครับที่คำนึงถึงผลประโยชน์ผลรายรับอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีบางท่านก็จะมีโครงการอะไรใหม่ๆนะครับที่อยู่ในช่วงของการวางแผนที่พร้อมจะนำมาในการที่จะเริ่มต้นนะครับสร้างเป็นโปรเจกต์ใหม่ๆที่จะขยับขยายหรือบางคนอาจจะมีการคิดพิจารณาอยู่นะครับในการที่กับความมั่นคงในการงานธุรกิจที่อาจจะมองการไกลไปถึงการขยับขยายไปถึงทางประเทศนะครับก็ไปสู่ทิศทางของความรุ่งเรืองต่อไปในทิศทางที่เติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับของชาววันอาทิตย์ก็ถือว่าความสำเร็จนะครับที่ดึงดูดรายได้รายรับเข้ามายกระดับความเติบโตทางการเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้การเงินนั้นมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับแม้จะมีในเรื่องของรายจ่ายเข้ามาก็ตามบางท่านอาจจะมีรายจ่ายบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะมีการปกปิดบัญชีลงนะครับซึ่งอาจจะ ใกล้ๆจะมีการผ่อนชำระใกล้จะหมดแล้วอาจจะเหลือไม่มากไม่มายนะครับเมื่อมีเงินเข้ามา พอที่จะปิดบัญชีนั้นลงได้กับการผ่อนส่งเป็นระยะนะครับก็เป็นการใช้จ่ายที่จะ เกิดผลประโยชน์แล้วก็สิ่งที่ ซื้อจับจ่ายนั้นก็จะกลายเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองโดยถูกต้องเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับบางคนก็เงินตราจากต่างประเทศนะครับที่ดึงดูดหลั่งไหลเข้ามานะครับบางคนก็จะใช้จ่ายในเรื่องของการเดินทางไปท่องเที่ยวในวันนี้นะครับที่อาจจะมีค่อนข้างใช้จ่ายมากสักนิดหนึ่งนะครับแต่ก็ใช้จ่ายแล้วเกิดความพึงพอใจในทิศทางที่ดีนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้นคนโสดนะครับก็มีทั้งบางคนก็ยังอยากจะอยู่บน บัลลังก์ความโสดต่อไปนะครับที่อยากจะใช้เวลากับการสร้างงานสร้างเงินสร้างอนาคตสู่ความเติบโตยกระดับความรุ่งเรืองให้มากยิ่งขึ้นจึงอาจจะไม่ใส่ใจในเรื่องของความรักหรือบางคนก็จะเลือกอยู่พอสมควรนะครับบางคนก็พึงพอใจใครสักคนหนึ่งแต่ก็มีความ พึงพอใจที่เก็บไว้ในใจอย่างมีคุณค่าเท่านั้นยังไม่เปิดเผยวาจาออกไปบางคนนะครับถ้ามีการเดินทางก็มีโอกาสพบรักนะครับที่จะเข้ามาสร้างความสัมพันธ์ได้ด้วยนะครับบางทีก็เป็นชาวต่างชาตินะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างความผูกพันนะครับแล้วก็พัฒนาต่อไปในความรักความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าและมั่นคงที่จะเป็นคู่กิ่งทองใบหยกในอนาคตได้เช่นกันส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ที่มีการดูแลใจใส่อย่างมีคุณค่าซึ่งกันและกันนะครับเพื่อดูแลใส่ใจให้มีการยกระดับความเติบโตในความสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องบางคู่ก็มีการเดินทางไปท่องเที่ยวจัดทริปจัดทัวร์อะไรเข้ามานะครับสร้างความผูกพันให้แน่นแฟ้นมีคุณค่ามากยิ่งขึ้นส่วนไพ่ใต้สำรับในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับก็ถือว่าไพ่ เดอะซันขึ้นมาก็ถือว่าเป็นทิศทางของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะครับที่ได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือจะเป็นความรักก็ตามนะครับจะมีสิ่งดีๆเข้ามาทำให้มีการพัฒนาต่อเนื่องในทิศทางที่ดีรุ่งเรืองนะครับบางคนบางท่านก็จะมีโชคลาภอะไรเข้ามาเสริมเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับกับก้อนโตๆก้อนใหญ่ๆให้พึงพอใจได้เช่นกันนะครับ ส่วน เลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอาทิตย์นะครับก็มี 1311 2119 นะครับก็ขอให้ชาววันอาทิตย์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับเดอะซันขึ้นมา10เหรียญขึ้นมาก็ถือว่าเป็นทิศทางของความสดใสในเรื่องการงานธุรกิจนะครับที่จะเดินหน้าต่อไปมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับสู่ความรุ่งเรืองนะครับท่านมีการพัฒนานะครับในการที่จะ มี passion ในการที่จะผลักดันบางท่านก็จะมีการได้ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆเข้ามาหรือไปอบรมสัมมนาไปศึกษางานนอกพื้นที่เข้ามานะครับเพื่อมาสร้างศักยภาพในการดูแลการงานธุรกิจของท่านนั้นให้พัฒนากับไอเดียใหม่ๆทักษะใหม่ๆหรือบางคนอาจจะมีในการไปจับโครงการอะไรใหญ่ๆที่สำคัญนะครับที่เข้ามาจะสร้างความ เติบโตในเรื่องผลประโยชน์ผลกำไรเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับในเรื่องของการเงินในวันนี้ของชาววันจันทร์ก็ถือว่าเป็นทิศทางที่ดีนะครับเดี๋ยว ซันขึ้นมา10เหรียญขึ้นมาก็เส้นทางของการที่ท่านมีพลังในการที่จะหาเงินเข้ามานะครับด้วยความคล่องตัวบางทีก็มีรายได้ผลประโยชน์ผลกำไรมากมายบางทีก็มีโชคมีลาภนะครับก้อนโตๆแบบพลุกๆเข้ามาเติมเต็มทั้งเดอะซันทั้ง10เหรียญนะครับโอกาสของการที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆนะครับซึ่งบางทีก็จะมาโชคลาภแบบตัวเลขพลุกๆลอยๆนะครับหรือไม่ก็จากโครงการใหญ่ๆสำคัญที่อาจจะไม่เคยเข้ามาเติมเต็มนะครับแล้วก็บางทีก็เป็นผู้เดินทางมาเยี่ยมมาเยียนนะครับที่เป็นบุคคลนำในเรื่องของ เงินเงินทองทองเข้ามาแวะเวียนมาเติมเต็มให้สู่ความมั่งคั่งสู่ความพึงพอใจนะครับในเส้นทางความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะได้รับการพัฒนาต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับแม้จากคนที่ เป็นโสดก็ตามนะครับก็อยู่กับความสุขอยู่กับความเบิกบานสำราญใจในครอบครัวนะครับที่มีพ่อแม่พี่น้องด้วยความสุขอบอุ่นแล้วก็มีโอกาสนะครับที่บางทีความรักความสัมพันธ์ก็จะเข้ามาเกิดขึ้นให้มีความผูกพันที่จะพัฒนาต่อไปได้เช่นกันนะครับ บางท่านก็มีการเดินทางนะครับที่ไปพบรักในต่างถิ่นต่างพื้นที่เข้ามาส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะได้รับการพัฒนาต่อไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับแม้จะมีความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามก็มีพลังมี passion ในการที่จะดูแลความรักความสัมพันธ์ด้วยความใส่ใจอย่างมีคุณค่าอย่างต่อเนื่องนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์ได้รับการพัฒนาในทิศทางสู่ของความสุขความมั่นคงต่อไป บางท่านบางคู่นะครับก็มีข่าวดีในเรื่องของการตั้งครรภ์เข้ามาได้ด้วยนะครับป้ายไทยสำรับนะครับโอกาสของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆโอกาสดีๆที่เข้ามาเติมเต็มนะครับหรือบางทีพลังแห่งเสน่หานะครับที่อาจจะมีสิ่งดีๆเข้ามาเติมเต็มนะครับซึ่งบางทีผู้เข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับที่นำมาซึ่งผลประโยชน์ผลความมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับราชาถือถ้วยนะครับพลังแห่งความอบอ้อมอารีเมตตามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับแล้วก็ทำให้เดินทางสู่ความมั่นคงในทิศทางที่รุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันจันทร์นะครับก็มี 19 12 101 นะครับก็ขอให้ชาววันจันทร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันอังคารนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับไม่ว่าสถานการณ์ใดๆก็ตามนะครับของการเริ่มต้นนะครับก็จะไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีนะครับสิ่งที่คู่ควรที่เหมาะสมก็มากับความรู้ความสามารถของชาววันอังคารนะครับไม่ว่าจะเริ่มต้นอะไรก็ตามนะครับศักยภาพของความเป็น The Magician นะครับที่จะพลิกสถานการณ์ต่างๆไปสู่ความรุ่งเรืองได้ในทิศทางที่ดีโอกาสของหนึ่งถ้วยนะครับที่ถูกหยิบยื่นมานะครับบางคนที่ว่างงานอยู่นะครับก็มีโอกาสนะครับในการที่จะสิ่งดีๆคู่ควรเข้ามานะครับได้มีถูกหยิบยื่นโอกาสต่างการงานต่างมีอาชีพต่อไปในทิศทางที่รุ่งเรืองต่อไปนะครับในเส้นทางของการเงินในวันนี้นะครับการเงินก็เข้ามา ด้วยความคล่องนะครับก็เรียกว่าวันนี้เป็นผู้ที่มีพลังนะครับในการที่จะหาเงินนะครับหาเงินเข้ามาเก่งด้วยความเป็นเดอะเมจิเชียนโดยเฉพาะวาจาคำพูดนะครับการสื่อสารใดๆนะครับหรือบางทีก็ไปไกล่เกลี่ยไปจัดการในเรื่องของความยุติธรรมความถูกต้องของผู้อื่นนะครับก็ทำให้การเงินนั้นเข้ามาตอบแทนในทิศทางที่ดีบางคนนะครับก็ด้วยพลังเสน่หาความเป็นหนึ่งถ้วยนะครับที่ขึ้นมาถูกชะตาต้องใจใครนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับระบบในแนวทางของความเป็นแบบชู้สาวหรือในเรื่องของระหว่างความเคารพอะไรที่มีความเมตตากรุณาปราณีซึ่งกันและกันก็จะเป็น เติมเต็มทางการเงินเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนได้ในทิศทางที่ดีบางคนก็จะเป็นเงินก้อนใหญ่ๆนะครับบางคนก็อาจจะมีโอกาสต่าง บ้านต่าง รถเข้ามาได้ด้วยนะครับโอกาสที่จะได้รับเข้ามาก็เป็นสิ่งที่ดีๆที่ถูกหยิบยื่นเข้ามาให้สำหรับบางคนนะครับเข้ามาอย่างคู่ควร นะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นคนที่โสดนะครับวันนี้ก็มีความเนื้อหอมเป็นพิเศษนะครับที่จะมี โอกาสดึงดูดความรักความสัมพันธ์เข้ามาได้ด้วยเช่นกันแม้บางท่านอาจจะไม่ พึงปรารถนาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ตามนะครับแต่บางทีอาจจะรักดีๆก็มาสร้างความผูกพันรักของการพัฒนาไปในอนาคตที่คู่ควรของการที่จะไปสู่ของการ สู่คอมมิตเมนต์สู่การจดทะเบียนสมรสใช้ชีวิตคู่ในอนาคตได้เช่นกันนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะดูแลกันด้วยความสุขอบอุ่นนะครับความคู่ควรในการดูแลใส่ใจซึ่งกันและกันเติมเต็มแห่งพลังความรักก้าวหากันนะครับก็เป็นรักที่ล้นเหลือรักที่ล้นใจนะครับรู้จักใช้คำพูดที่ดีๆก้าวหากันก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขมั่นคงอย่างต่อเนื่องนะครับไพ่ไทยสำรับในวันนี้นะครับของชาววันอังคารห้าไม้เท้านะครับในสถานการณ์ของความมั่นคงนะครับ ก็จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาแทรกได้ด้วยเช่นกันนะครับในเรื่องของบางทีก็ความคิดเห็นที่แตกต่างโดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะครับที่บางทีอาจจะมีปัญหาเข้ามานะครับที่ทำให้ชาววันอังคารต้องแก้ไขสิ่งอะไรก็ตามนะครับทุกอย่างก็จะเกิดความมั่นคงต่อไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับด้วยความเป็นเสถียรสีไม้เท้าที่ท่านทุ่มเทด้วยความเอาใจใส่นะครับในการที่จะดูแลและก็แก้ไขอะไรก็ตามนะครับที่จะให้ไปสู่ความมั่นคงสู่ความสำเร็จอย่างต่อเนื่องนะครับแม้จะมีอุปสรรคปัญหาเข้ามาบ้างก็ตามก็สามารถคลี่คลายให้เกิดความถูกต้องยุติธรรมได้ในทิศทางที่ดีเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันอังคารนะครับก็มี1111และก็5นะครับก็ขอให้ชาววันอังคารมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับก็จะได้รับการดูแลด้วยความใส่ใจนะครับด้วยความรักด้วยความ เอาใจจิตเอาใจจ่อนะครับเพื่อพัฒนาการงานธุรกิจของท่านให้เดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งบางทีถ้าผ่านมาของบางท่านนะครับที่อาจจะมีการงานที่อาจจะมีการเชื่องช้าอะไรอยู่บ้างหรืออาจจะไม่ค่อยได้เต็มที่ในการที่จะลุยให้ไปสู่ความเติบโตรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วนะครับก็ท่านจะทุ่มเทด้วยความใส่ใจพลิกสถานการณ์นะครับเพื่อให้ไปสู่ของความเติบโตรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับบางท่านนะครับอาจจะมีการรอคอยในเรื่องของการงานซึ่งบางทีที่ผ่านมาอาจจะไม่มีวี่แววนะครับในการที่จะได้มีข่าวงาน เข้ามานะครับแต่วันนี้อาจจะมีข่าวดีๆนะครับที่อาจจะเข้ามาแบบปุบปับรวดเร็วให้ท่านได้รับกับสิ่งดีๆที่จะมีอาชีพในอนาคตต่อไปนะครับส่วนในการเงินในวันนี้นะครับการเงินของชาววันพุธกลางวันนะครับการงานธุรกิจที่ท่านได้ ทุ่มเทด้วยความเอาใจใส่ด้วยความรักนะครับก็ทำให้การงานนั้นพัฒนาเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่ดีรวดเร็วขยายกว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับบางทีก็ที่ผ่านๆมานั้นบางทีการงานไม่ได้สร้างดึงดูดเงินเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับแต่จะพลิกสถานการณ์อย่างรวดเร็วเรียกว่า จากการซบเซาตามการดึงดูดเงินก็อาจจะพลิกสถานการณ์ดึงดูดเงินเข้ามามากมายอย่างรวดเร็วให้กับชาววันพุธกลางวันได้เช่นกันนะครับ ในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นั้น ความรักความสัมพันธ์ของชาววันพุธกลางวันคนที่โสดนะครับบางทีก็มีการเดินทางมา พอสมควรนะครับในการที่จะหาความรักจะมอบความรู้สึกดีๆให้กับใครสักคนหนึ่งนะครับแต่บางทีก็ ที่ผ่านมานั้นยังไม่เจอนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะมีโอกาสดีๆนะครับที่อาจจะมีเข้ามาเรียกว่าพลิกสถานการณ์นะครับจากการที่เดินทางมาพอสมควรอาจจะเจอรักที่ดีๆเข้ามารวดเร็วแบบเหมือนสายฟ้าแลบได้เช่นกันที่จะเกิดความรักดีๆขึ้นส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับจะได้รับการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ให้เป็นไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้นนะครับแต่ก่อนหน้านี้ความรักความสัมพันธ์มีการสมดุลอะไรไปบ้างทำให้รักไม่เจริญเติบโตอะไรก็ตามนะครับก็จะเติมเต็มด้วยความเสน่หาความโรแมนติกความหวานพัฒนาเติมเต็มให้พลิกสถานการณ์ไปสู่ของความสุขความสมหวังต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับ ไปท้ายสำรับในวันนี้ของชาววันพุธกลางวันนะครับราชาถือไม้เท้านะครับมีศักยภาพนะครับในการที่จะบริหารจัดการในทุกสถานการณ์นะครับอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาให้กับชาววันพุธกลางวันนะครับท่านจะจัดการสถานการณ์เหล่านั้นนะครับเพื่อแก้ไขเพื่อตัดปัญหาต่างๆที่มันคลุมเครือนะครับให้จบสิ้นลงแล้วก็ไปสู่เส้นทางของที่จะเกิดความสำเร็จความกระจ่างเข้ามาในทิศทางที่ดีด้วยความรู้อันศักดิ์สิทธิ์ของท่านด้วยพลังเองจิตภายในนะครับที่จะเข้ามา ตัดจบปัญหาต่างๆได้ในทิศทางที่ดีอะไรที่มันคลุมเครืออยู่นะครับก็เป็น แก้ไขได้สำเร็จและก็ไปสู่เส้นทางของความเติบโตต่อไปอย่างมั่นคงนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางวัน ก็มี 1 4 1 2 8 1 6 นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางวันมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับสถานการณ์การงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับท่านจะทุ่มเทเอาใจใส่บางท่านก็จะเรียกว่ามีสถานการณ์ของการคลั่งไคล้กับสถานการณ์ของการงานธุรกิจของท่านอย่างเอาจริงเอาจังนะครับก็บริหารจัดการในทิศทางที่ดีบางท่านนั้นนะครับอาจจะด้วยความเหมาะสมนะครับที่ผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความไว้วางใจก็จะมอบหมายงานสำคัญสำคัญนะครับที่เข้ามาให้ดูแลบริหารจัดการนะครับก็เป็นเส้นทางของความเติบโตต่อไปในทิศทางที่ได้รับการไว้วางใจจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ในเรื่องการเงินในวันนี้นะครับเส้นทางการเงินที่เข้ามาอย่างคู่ควรอย่างเหมาะสมนะครับบางท่านก็ไปไกล่เกลี่ยในเรื่องของความยุติธรรมของผู้อื่นนะครับก็ดึงดูดเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีบางท่านนั้นก็มีทั้งธุรกิจสว่างธุรกิจสีเทาๆนะครับที่อาจจะ ดึงดูดเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีบางท่านก็มีเงินอุปถัมภ์ด้วยพลังแห่งเสน่หานะครับที่เข้ามาเกื้อกูลนะครับแต่ในรายจ่ายนั้นบางท่านก็จะใช้จ่ายอาจจะเติมเต็มพลังความสุขให้กับตัวเองอาจจะฟุ่มเฟือยสักนิดหนึ่งในวันนี้นะครับสำหรับบางท่านนะครับส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสดก็ยังอยากจะอยู่บน ตำแหน่งของความโสดต่อไปนะครับซึ่งบางทีก็จะตั้งกำแพงเอาไว้ไม่เปิดเส้นทางง่ายๆหรือบางทีก็ยังเลือกเยอะพอสมควรนะครับที่จะให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเข้ามานะครับบางคนก็อยากทุ่มเทอยู่กับการสร้างงานสร้างความเติบโตให้มั่นคงนะครับมาเอาดูแลใจใส่ในเรื่องของการงานธุรกิจมากกว่าจึงไม่มีเวลาหรือไม่ใส่ใจในเรื่องของการที่จะแสวงหาความรักความสัมพันธ์ส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็จะมีการดูแลเอาใจใส่นะครับให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นไปอย่างคู่ควรแม้จะมีหน้าที่การงานรับผิดชอบมากมายก็ตามนะครับก็ดูแลทั้งความรักและก็ทั้งในเรื่องของการงานหน้าที่นะครับให้คู่ควรบางคู่ก็มีเติมพลังเสน่หาเข้าหากันในวันนี้นะครับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความผูกพันที่ชุ่มฉ่ำนะครับ ไพ่ไทยสำรับ ในวันนี้นะครับของ ชาววันพุธกลางคืนนะครับ8ถ้วยนะครับอะไรที่ก่อนหน้านี้อาจจะทำให้เสียเวลานะครับไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเข้ามากับชาววันพุธกลางคืนนะครับท่านจะปล่อยวางแล้วก็ออกจากสถานการณ์เหล่านั้นนะครับแล้วก็รุกคืบหน้าต่อไปนะครับที่จะไปสู่ของความเติบโตไปสู่ทิศทางก็ที่จะเป็นความมั่นคงความเป็นเสถียรต่อไปที่นำมาซึ่งผลประโยชน์ผลรายรับที่ดีกว่านะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพุธกลางคืนก็มี15 14 118นะครับก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืนมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานของท่านก็มีความมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่ท่านด้วยมอบด้วยหัวใจรักนะครับด้วยความใส่ใจแม้จะมีสถานการณ์อะไรเข้ามาให้ชาววันพฤหัสบดีต้องคุ้นคิดก็ตามนะครับแต่บางทีอาจจะเป็นสถานการณ์ของการคิดที่คิดเกินเหตุไปนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพของชาววันพฤหัสบดีด้วยนะครับที่บางทีท่านกังวลกับสถานการณ์อะไรแล้วก็ทำให้คิดมากเกินความเป็นจริงนะครับเพราะอย่างไรก็ตามการงานธุรกิจของท่านนั้นนะครับที่ทุ่มเทด้วยความรักด้วยความใส่ใจนะครับแล้วก็มีศักยภาพในการบริหารการงานนั้นยังมีคุณค่าคุณภาพนะครับก็ทำให้ เติบโตเดินหน้าต่อไปด้วยความรุ่งเรืองในทิศทางที่ดีนะครับในสถานการณ์การเงินในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับการเงินที่เข้ามากับความสำเร็จที่ท่านทุ่มเทในเรื่องการงานนะครับที่สำเร็จอย่างมีคุณภาพก็ดึงดูดเงินเข้ามาเงินจากต่างประเทศของบางท่านก็จะเข้ามาเติมเต็มด้วยนะครับส่วนบางคนก็จะมีสถานการณ์ของการในเรื่องของรายจ่ายนะครับที่อาจจะทำให้มีการคุ้นคิด อยู่พอสมควรสำหรับบางท่านนะครับแต่ว่าการไปกังวลกับสถานการณ์นั้นก็ไม่เกิดผลประโยชน์อะไรเพราะทำจิตใจให้แจ่มใสเบิกบานเอาไว้นะครับทุกสถานการณ์นั้นมันจะเข้ามาตามการลองกองทำตามระเบียบแบบแผนนะครับเพราะท่านไปกังวลก็ทำให้เสียสุขภาพเสีย ทั้งสุขภาพกายสุขภาพใจนะครับเพราะอันนี้ก็ให้ทำให้จิตใจแจ่มใสเบิกบานนะครับก็จะดึงดูดในเรื่องของการเงินเข้ามาในทิศทางที่ดีนะครับและสถานการณ์ต่างๆบางทีก็ท่านจะกังวลเกินเหตุไปก็ได้นะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับคนที่โสดนะครับก็มีโอกาส ที่จะเกิดความรักเข้ามาได้เช่นกันนะครับอาจจะเป็นพบกับชาวต่างชาติเกิดขึ้นก็ได้สำหรับบางท่านนะครับบางคนก็ยังต้องโสดต่อไปนะครับสถานการณ์ของการสอดแสวงหาความรักนะครับก็ยังบางทีก็ยังไม่มีโอกาสได้พบความรู้สึกดีๆให้กับใครนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้ในความรักความสัมพันธ์นั้นแม้จะมีความมั่นคงอยู่ก็ตามนะครับแต่ก็ระมัดระวังในเรื่องบางอย่างนะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้คิด กังวลในสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ได้เพราะฉะนั้นนะครับก็ควรจะเติมเต็มด้วยพลังเสน่หาความหวานความโรแมนติกเข้าไปนะครับก็จะทำให้สถานการณ์ที่ครุ่นคิดหรือกังวลนั้นได้รับการคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะครับป้ายไทยสำรับในวันนี้นะครับของชาววันพฤหัสบดีนะครับสถานการณ์ของความสำเร็จที่จะมีการพัฒนาต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับที่ท่านดูแลเอาใจใส่ใส่ใจนะครับใช้เหตุใช้ผลใช้การวิเคราะห์อย่างรอบคอบอย่างรัดกุมนะครับก็ทำให้ได้รับการเติบโตเดินหน้าต่อไปกับความรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่องนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันพฤหัสบดีนะครับก็มี1 2 9 4 และก็13นะครับก็ขอให้ชาววันพฤหัสบดีมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับพลังงานธุรกิจของท่านในวันนี้นะครับการงานที่มีเส้นทางของการความสำเร็จชัยชนะในทิศทางที่ดีนะครับกับการบริหารการดูแลด้วยความทุ่มเทด้วยความใส่ใจและก็มีศักยภาพนะครับในการบริหารดูแลการงานธุรกิจของท่านอย่างต่อเนื่องนะครับก็ได้รับพลังในเส้นทางของความเติบโตนั้นก็ได้รับการส่งเสริมเกื้อกูลในทิศทางที่ดีแต่บางท่านอาจจะมีสถานการณ์ของความวิตกกังวลอะไรที่กับสถานการณ์ไม่แน่ใจหรือความขุ่นข้องหมองมัวที่เกิดขึ้นกับบางสถานการณ์ที่เข้ามาทำให้ชาววันศุกร์นั้นกังวลได้นะครับเพราะฉะนั้นชาววันศุกร์ต้องสร้างพลังสดใสให้เกิดขึ้นนะครับให้มีแจ่มใสอยู่ตลอดเวลานะครับเพื่อดูแลบริหารการงานธุรกิจของท่านในเดินหน้าต่อไปในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับเพราะอย่างไรก็ตามเส้นทางของความสำเร็จนั้นมีอย่างต่อเนื่องให้กับชาววันศุกร์นะครับเพียงแต่บางสถานการณ์นั้น อะไรเข้ามาทำให้ชาววันศุกร์ขุ่นข้องหมองมัวได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นอารมณ์ของชาววันศุกร์เป็นหลักสำคัญนะครับในการที่จะสร้างพลังความสำเร็จให้เกิดขึ้นนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับการเงินที่เข้ามากับความสำเร็จอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับ แต่ก็ระมัดระวังในเรื่องรายจ่ายบางสถานการณ์ที่มีเข้ามาในวันนี้ต้องรอบคอบเป็นพิเศษนะครับเดอะมูนขึ้นมานะครับต้องระมัดระวังสถานการณ์ของการสุ่มเสี่ยงการจ่ายเงินกลับไปในเรื่องของการตามไม่เสียผลประโยชน์ออกไปโดยที่อาจจะไม่เกิดผลประโยชน์ทางการเงินหรือถูกหลอกถูกอะไรเข้ามาคดโกงอะไรได้เช่นกันเพราะฉะนั้นจากวันศุกร์วันนี้ต้องระมัดระวังในสถานการณ์ของอะไรก็ตามนะครับที่เข้ามาให้เกี่ยวเนื่องกับการที่จะต้องจ่ายเงินออกไปก็ให้ระมัดระวังด้วยใส่ใจด้วยอารมณ์แจ่มใสนะครับแล้วก็ท่านจะดูแลสถานการณ์การเงินของท่านให้มีชัยชนะในการที่จะรักษาปกป้องได้ในทิศทางที่มั่นคงนะครับในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับบางคนข้อคนโสดนะครับอาจจะมีความหวาดระแวงความหวาดกลัวในสถานการณ์ของความรักในโลกปัจจุบันอยู่นะครับส่วนบางคนก็ยังเดินหน้าต่อไปกับการเสาะแสวงหาความรักที่ยังไม่เจอนะครับส่วนบางคนก็อาจจะ หวงแหนในความเป็นโสดอยู่นะครับแล้วก็ใส่ใจในเรื่องของการสร้างเงินสร้างอนาคตมากกว่าจึงอาจจะไม่ค่อยมาใส่ใจในเรื่องของสถานการณ์ของความรักส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับอาจจะมีบางคู่นะครับที่จะมีความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์อยู่แล้วก็ตาม อาจจะมีสถานการณ์ของอะไรเข้ามาทำให้คุณข้องหมองมัวได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ดูแลกันอย่างใส่ใจอย่างมีคุณค่านะครับก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการเดินหน้าสู่ชัยชนะอย่างมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ไทยสำรับในวันนี้ของชาววันศุกร์เด็กถือดาบนะครับในเรื่องของอารมณ์นะครับเป็นสิ่งสำคัญของชาววันศุกร์ในวันนี้ซึ่งบางทีอะไรเข้ามาแล้วก็อาจจะไม่ถูกใจอะไรง่ายๆนะครับแล้วก็หงุดหงิดขึ้นมาได้เช่นกันบ่อยๆอันนี้ก็อาจจะไปเวียงไปวีนกับสถานการณ์ของรอบข้างได้นะครับเพราะฉะนั้นจากวันศุกร์ต้องใส่ใจทุกกรณีนะครับต้องใส่ใจในรายละเอียดนะครับจากว่าท่านอารมณ์ ที่ออกมาในการเบี่ยง วีนอะไรก็ออกไปกับคนรอบข้างก็จะเกิดสถานการณ์ที่เรียกว่าอะไรที่เราก็ไม่คาดคิดเข้ามาได้ด้วยนะครับ The Tower นะครับเพราะฉะนั้นต้องควบคุมอารมณ์ด้วยความแจ่มใสนะครับก็จะทำให้ควบคุมสถานการณ์อะไรที่จะมาเป็นปัญหานั้นได้ได้รับการแก้ไขตัดจบได้ในทิศทางที่ดีนะครับเลขหน้าไพ่ในวันนี้ของชาววันศุกร์นะครับก็มี 186 1311 นะครับก็ขอให้ชาววันศุกร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ ผู้ที่เกิดวันเสาร์นะครับพลังดวงของท่านในวันนี้นะครับการงานธุรกิจที่ยังได้รับการสนับสนุนอย่างมั่นคงเหนียวแน่นนะครับที่ส่งผลไปถึงกองความมั่นคงเจริญเติบโตรุ่งเรือง อย่างต่อเนื่องนะครับการค้าการขายการเจรจาใดๆในวันนี้ครับได้รับผลตอบแทนผลสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับมีไอเดียอะไรใหม่ๆมากมายมาพัฒนาในเรื่องการงานธุรกิจของชาววันเสาร์นะครับที่ให้ส่งผลของความแข็งแกร่งและก็เติบโตต่อไปในทิศทางที่ดีบางท่านอาจจะมีอะไรที่เป็นผลงานเก่าๆนะครับที่อาจจะนำหวนย้อนกลับมาสร้างผลงานกันใหม่ได้เช่นกันนะครับที่จะนำมาซึ่งความเติบโต ผลประโยชน์ที่ดีต่อไปนะครับในเส้นทางการเงินในวันนี้นะครับจากวันเสาร์นะครับการเงินก็เข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับที่ได้รับพลังสนับสนุนนะครับที่การทำการค้าการขายการเชิงพาณิชย์ใดๆก็ตามหรือการเป็นนายหน้าการเจรจาใดๆนะครับก็ได้รับผลตอบแทนผลประโยชน์ตอบรับเข้ามานะครับการนำเสนอขายอะไรก็ตามก็ได้รับออเดอร์เข้ามาในการที่จะได้รับผลประโยชน์ผลเปอร์เซ็นต์ผลค่าคอมมิชชั่นอะไรก็ตามนะครับบางท่านเส้นทางเก่าๆนะครับที่มีรายได้รายรับนั้นอาจจะกลับหวนมาให้ได้รับเงินเข้ามาเติมเต็มหรือเงินที่ถูกหยิบยืมไปนะครับก็มีโอกาสได้รับกลับคืนมานะครับส่วนในสถานการณ์การรายจ่ายในวันนี้จาวันเสาร์ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับที่เจ็บตัวขึ้นมาเพราะอาจจะมีสถานการณ์ของความเย้ายวนนะครับที่อาจจะเข้ามาสร้างสถานการณ์ให้ท่านนั้นไขว้เขวอยากจะจ่ายอยากจะซื้อนะแม้บางท่านอาจจะคำนึงถึงความมั่นคงอยู่แล้วก็ตามแต่บางทีนะครับสิ่งที่เข้ามาล่อแหลมนั้นบางทีก็ทำให้ใจของท่านไขว้เขวได้เช่นกันที่อยากจะซื้ออยากจะจ่ายออกไปหรือในสถานการณ์ของที่อาจจะไปตกหลุมอะไรเกี่ยวกับสถานการณ์ทำให้สุ่มเสี่ยงเสียเงินเสียผลประโยชน์ได้นี่ก็ต้องระมัดระวังนะครับส่วนในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์นะครับ คนที่โสดนะครับก็บางทีอาจจะพบกับรักเก่าๆที่หวนกลับมาสร้างความผูกพันได้ใหม่เช่นกันหรือลูกค้าลูกขายนะครับหรือผู้มาใช้บริการนะครับได้คุยกันแล้วก็รู้สึกพึงพอใจกันที่ พูดคุยกันแล้วรู้สึกถูกชะตาต้องใจก็อาจจะเกิดเป็นความรักเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับส่วนบางคนใครเข้ามาก็บางทีก็แค่คบคุยกันในฐานะคนรู้จักคนเป็นเพื่อนเท่านั้นนะครับส่วนคู่รักคู่สัมพันธ์ในวันนี้นะครับความรักความสัมพันธ์ก็มีความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทาง ที่ดีนะครับในการที่จะใส่ใจดูแลคุยกันภาษารักภาษาดอกไม้แม้บางคู่จะมีสถานการณ์อะไรที่เข้ามาทำให้มีจิตใจไขว้เขวในสถานการณ์ของความรักความสัมพันธ์บ้างก็ตามนะครับแต่ก็จะรู้จักใช้คำพูดคำจาที่มีคุณค่าพูดจาภาษารักภาษาดอกไม้คุยกันด้วยถึงความมั่นคงอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมีความสุขอบอุ่นเดินหน้าต่อไปด้วยความเติบโตมั่นคงนะครับแม้จะมีอะไรเข้ามาทำให้ไขว้เขวก็ตามนะครับในป้ายไทยสำรับในวันนี้ของชาววันเสาร์นะครับหนึ่งดาบนะครับอะไรที่เข้ามาเป็นปัญหากับชาววันเสาร์ก็ตามจะได้รับการตัดจบตั้งแต่เนิ่นๆนะครับแล้วก็เดินหน้าต่อไปกับความสำเร็จความเติบโตอย่างต่อเนื่องที่จะรุ่งเรืองนะครับ The World นะครับทุกสถานการณ์อยู่ในกำมือบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางแบบเข้ามาอย่างรวดเร็วได้เช่นกันในวันนี้นะครับทั้งไพ่ The World แล้วก็ ไป Death นะครับที่เป็นไพ่ไทยสำรับเกิดขึ้นมานะครับก็อาจจะมีการเดินทางแบบปุบปับฉับพลันทันด่วนเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับ เลขนำไพ่ในวันนี้ของชาววันเสาร์ก็มี 3 6 7 1 นะครับก็ขอให้ชาววันเสาร์มีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ